ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັบเฮาอีกแล้วเนาะ ช่องนกสาวลาวเซโน มื้อนี้นกสิพาทุกคนมาเฮ็ดซุปเทาหรือว่าลาบเทาสู่ทุกคนกินเนาะ นี่เทาของเฮา เฮาปรุงแล้วแล้ว เฮาใส่แป้งนัว ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดกอีหยังแล้วแหละ เทาของเฮากะสุก อ่ะ เข้าเบิ่ง เทาของเฮาก็ประมาณนี้ มื้อนี้เฮ็ดเมนูซุปเทาเนาะ หรือว่าลาบเทา เครื่องใส่เฮามี หมากพริก หมากเขือ หมากถั่ว ผักหอม แล้วก็หัวสิไค เฮามาหั่นกันเลย
เทาเนาะ เฮามาตัดก่อน นี่เด้อ อันนี้เด้อ เทาของเฮา โอเค ปิด ตามมาเด้อ ตามมา โอเค โอเค ตำ ตำ ใส่หอมหลายๆ จั่งแซ่บ โอเค เอาตำ ตำ มาเห็นไหม เบิ่ง โอเค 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 มา มา โอเค
โอเค เลย ใส่นี้ด้วย นี่ เป็นตาแซ่บขนาด น่ากินนะ
ตักอีกก่อน
น้ำน้อย นี่ปลาของเรา คนๆให้มันนั่นเข้ากันให้ ตอนปลาแตก
โอ้ย
ให้เบิ่งโคตรพร้อม
ยังฮัดอยู่
นี่ฮะ
ยังไปได้เนาะ
มาเข้ามาใส่อันผักกันเลย มะเขือลงไป
นี่นะ
ผักถั่ว
เชฟ
ผักหอม
น้ำบีเนี่ยจะขู่ไฟใส่ลูก
มีพริก ว้าหลายอันนี้ มาเห็นคนบางเด้อบัน จ้าหลายอันนี้ อ้าวไก่พวกเราบ้าง เขาคูให้ห้าไหม
เลย คนเลย
เขาคู ที่วางไหน ป้าเป็นจะกินอะไร นี่พริก เอาถือใส่ทำไม เด้อเอาใส่
จ่องหนึ่ง
เผ็ดอยู่เปล่าวะ เห็นคนอยู่ติกิ
เขาคูแล้ว
ยานมาเผ็ดเด้
ใช่อีกเลย
เดี๋ยวหาคันบ่เผ็ดเท่าใส่อีกแล้ว นี่ข้าวคั่วของเฮา ไปเลย เพิ่มความหอม
ข้าวชุบข้าวต้องมีแต่เพิ่ม
เยอะหลายขนาดข้าวน้อยดิ ข้าวน้อยเดียวนะ ไม่ใช่ไหม เผ็ด
ยายมันบ่เผ็ด
ทำเผ็ดพอดีละ
โอ้โอ้
ถ้าว่ามีแต่เครื่อง เติมแป้งลง ใส่แป้งลงค่ะ เติมอีกมาค่อยนวดปานใด เติมอีกจักหน่อยเนาะ แซ่บอยู่ได้ล่ะ ซุปเท้าบ่มีหอย ถ้าเกิดมีหอยใส่ป้าแต่สิแซ่บ กินอย่างผ่านเด้อ แซ่บ อีกเอาอีก แซ่บมันดีว่ะ
แม่นเขาห้องเบอร์บ้าน
ไปห้อง
ซุปเท้าก่อนสวย
มา เข้ามาเบิ่งใกล้ๆเย็นแล้วล่ะ
เขาห้องวุ่นวุ่นอยู่นะ
ข้าวซุปเท้าของเราก็เป็นที่เยี่ยมหอยแล้วเนาะ นี่หน้าตาซุปเทาของเฮา ถ้าเกิดมาคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้เฮาแน่เด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเฮาแน่ขอขอบใจ